แม่งอะไรไม่รู้เต็มไปหมดนะฮะเหมือนขับยานแม่เลยนะพี่นะ
โห
หน้าจงหน้าจอนี่โคตรหล่ออ่ะไม่ธรรมดา
นี่มันเจ๋งว่ะ สวัสดีครับทุกท่านครับผมโรจน์ Mirage ครับวันนี้ครับผมก็มาอยู่ที่โชว์รูม Spider ครับ เราไม่ได้มารีวิวเครื่องเสียงนะครับแต่เราจะมาดูรถครับเป็นรถที่ตัวผมเองเนี่ยชอบมากนะครับแล้วก็อยากมาดูว่ามันเจ๋งแค่ไหนครับเดี๋ยวไปดูข้างในกันดีกว่าครับว่าเป็นรถอะไร แล้วนี่ครับที่ผมสนใจมาดูนี่ก็คือตัว Porsche Taycan นี่ครับ เฮ้ยเวลมาทำอะไร
เอ้า จริงครับพี่ พี่มาทำไมฮะ
พี่จะมาออกไม่ใช่มาออกรถคือพี่สนใจ Porsche Taycan เนี่ยเพราะว่าจริงเนี่ยดู
อ๋อ
เก้าเก้าสอง ไว้แต่ว่าเห็นว่ารถรุ่นนี้เป็นรถไฟฟ้าแล้วเขาบอกเทคโนโลยีดีมาก
อ๋อ ใช่ ใช่พี่
อือฮึ
คือต้องบอกว่าอันนี้มันเป็น Porsche คันแรกที่ทำเป็นไฟฟ้า
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแนะนำตัวก่อนนี่
ครับ
คุณเวลครับจากช่อง welldoneguarantee
ครับดีครับ ครับ
ดังมากผมก็เป็นแฟนรายการเขาอยู่
อ๋อครับ ก็พอดีผมสนใจรถไฟฟ้า อ่า
อ่า
ก็เลยแบบว่า
อ่า
เฮ้ย วันนี้โชว์รูมบอกว่า เฮ้ย มันมีไฟฟ้าเข้ามา Porsche เนี่ย ออกมาแล้วมาถึงเมืองไทย คือต้องบอกว่ายอดจองเนี่ย Porsche มันผลิตที่เดียว กว่ารถจะเข้ามาเมืองไทยเนี่ย
อ่าฮะ
มันทยอยทยอยมา แล้วมันเพิ่งมาถึง
ใช่ใช่ใช่
ก็เลยรีบมาดูไง
อืม
รู้ไหมว่าพี่มาซื้อ Porsche วันเนี้ย ถ้าพี่ออกเป็นไฟฟ้าเนี่ย
อ่า
พี่จะได้คำว่าหล่อ สปอร์ต แล้วก็รักเด็ก รักสิ่งแวดล้อมด้วย เพราะพี่ขับไฟฟ้า
<laughs>
เอาถูกว่าต้องขับไฟฟ้ามันให้ความรู้สึกว่าเป็นคนที่แม่งมองไปข้างหน้า
ถูก
คือคนที่แบบเฮ้ยคิดถึงอนาคตสิ่งแวดล้อม
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
แค่หล่อมีตังค์เดียวใครก็ทำได้ ต้องหล่อสปอร์ตและคิดถึงสิ่งแวดล้อมด้วยรักโลกนะฮะก็เลยแบบว่าเฮ้ย
อืม อืมอืม
Taycan เนี่ยมันตอบโจทย์ว่ะพี่
ตอบโจทย์นะ
ใช่ ถ้าผม
เออตะกี้แวบหนึ่งเข้ามาดูถ้าทุกคนดูรอบรถคันนี้นะ
อ่า
จริงมันมีสองคันนะแต่ว่าคันนี้น่าสนใจมากกว่าเพราะว่า
อ่า ครับ
เห็นเขาบอกว่าเป็นรุ่น โฟร์ เอส
อ่า
แล้วออปชั่นเต็ม
ออปชั่นเต็มครับ
นะครับโอ้โหสีเห็นมาข้างแต่ไกลก็สีสะดุดเลยนะ
ครับพี่
แล้วดูดิคันนี้เดี๋ยวคุณคุณรีวิวอยู่ใช่ไหมคุณมาช่วยผมรีวิวแล้วกัน
ครับ รีวิวเลย เอางี้ดีกว่าพี่
อ่ารถคันนี้มีอะไรบ้างมามาพูดหน่อยคุณเป็น
ก็
special แล้วแนะนำผมเหมือน
โอ้โหพี่
เกิดผมจะซื้ออ่ะ
ถ้าผมมันผมเป็นเซลล์นะ
อ่ารถไฟฟ้าเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวบวกค่าคอมให้ผมด้วยนะ <laughs> ครับ ก็ต้องบอกว่าเจ้าตัว Porsche Taycan เนี่ยมันเป็น Porsche ไฟฟ้าที่เขาทำออกมา
อืม
สาม รุ่นนะฮะก็จะมี
อ่า
สี่ เอส นะฮะไอ้เจ้าตัวนี้จะเป็น สี่ เอส นะครับอ่าแล้วก็มันจะมี
อืม
Turbo แล้วก็ Turbo S
เทอร์โบ เทอร์โบ S โอเค
อ่าซึ่งพวกนี้จะเป็นมอเตอร์ สอง ตัว แล้วก็ต่างกันเรื่องของความแรงความเร็วแรงม้า
อืมฮึอืมฮึ อืมฮึอืมฮึอืมฮึ
ซึ่งอันนี้จะสตาร์ทเนี่ยอยู่ประมาณ เจ็ด ล้าน เจ็ด ล้านกว่าๆเจ็ดล้านเก้าจนถึง
อืม
แปด ล้านขึ้นอยู่กับออปชัน
ครับ
แล้วตัวนี้เขาบอกว่าเพิ่มออปชันก็คือเพิ่มแบตเตอรี่ทำให้มันวิ่งได้ไกลขึ้น อันนี้วิ่งได้ สี่ร้อยหกสิบสาม
อืม
โล ซึ่งถ้ามาใช้จริงผมคิดว่าประมาณ สี่ร้อย ต้นๆ แต่ถ้าเป็นแบบมาตรฐานแบบตัวธรรมดา standard เนี่ยจะวิ่งได้ประมาณ สามร้อย ปลายๆถึง สี่ร้อย อ่า
เดี๋ยวดูข้างนอกก่อนเท่าที่ตะกี้เราดูเนี่ยนะดูเนี่ยล้อเห็นปะ
ครับ ใช่ ถ้ารถไฟฟ้าเนี่ยล้อเนี่ยเขาจะทำเป็นล้อแบบอย่างเงี้ย
เออ
คือแบบว่าลดแรงต้านของลม
เออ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  เออเออเออ
เห็นไหมล้อมันจะแบบว่ามีเหมือนสไตล์เทสลาเนี่ยมันจะมี
อ๋อนี่ ขอบยี่สิบเอ็ดขอบยี่สิบเอ็ด
อ่าอันนี้ขอบยี่สิบเอ็ดนะฮะแล้วล้อมันจะมีตัวบางๆอย่างนี้
อืม อ่าฮะ
มันจะไม่ใช่แค่เป็นก้านๆนะถ้าเป็นนี่คือเป็นก้านลายนะ
อืมอืม
แต่มีตัวปิดทำให้มันทึบ
อืมอืมอืม
เพราะมันจะลดแรงต้าน
อืม
อ่า
ถ้าดูสองคันนี้เห็นไหม
ครับ
พวกนี้น่าเป็น option หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นขอบดำ
อ่า ครับ
เท่าที่ผมอ่านมาเนี่ยนะกระจกอ่ะอันนี้ไม่ได้ติดฟิล์มนะ
อ่า อ่า
กระจกหลังเนี่ยเป็นกระจกที่แบบว่า exclusive ไงคือ
อ่า ให้คน
คุณน่าจะชอบนะเข้าไปนั่งข้างหลังแล้วมืดมาก
ผมพี่ ผมไม่ชอบตรงอย่างเดียวนะ คือแม่งเพดานแม่งเตี้ย รถไฟฟ้าที่มันทำขึ้นมาเนี่ย แบตเตอรี่มันจะอยู่ที่พื้น
อืมอืมอืม
พอแบตเตอรี่อยู่ที่พื้นเนี่ย เป็นเหมือนกันเทสลาก็จะเป็นเหมือนกัน คือความสูงที่พื้นมันจะหายไป
อืมอืม อืมอืม
มันจะขึ้นมาติดหัวไง
อ๋อ
อ่า เบาะมันก็เลยต้องเตี้ยนิดนึง
ต่อเตี้ยนะเดี๋ยวเราต้องไปนั่งดู
ฉะนั้นเวลามานั่งซ้อนกันไม่ได้
เฮ้ยเราไม่เอาประเด็นนั้นใจเย็นใจเย็น
ไอ้ไม่ใช่ซ้อนนี่คือเหมือนมอไซค์มันทำไม่ได้
ข้างข้างหลังก็ได้ข้างหลังก็ได้
ข้างหลังมันแน่นนะฮะ
โอ้คันนี้แม่ง
ท้ายเนี่ยพี่ดูดิ ดูเส้นนะ
ดุจริงๆดุจริง
คือมันยังคงความเป็น Porsche อยู่นะฮะ
ๆแล้วนี่คุณรู้เปล่าเท่าที่ผมรู้มาอย่างโลโก้เนี่ย Taycan เนี่ย
ครับ
แม่งต้องจ่ายตังค์เพิ่มนะที่เป็นสีดำอ่ะ
อ่า เช่า
ปกติฮะคันนู้นเป็นสีเงิน
สีเงิน อ่า
นะนี่เป็นสีดำ
ครับพี่
ต้องบอกนิดนึงคือเจ้าของโชว์รูมสไปเดอร์เนี่ย
อ่า
อาจจะมีหลาย partner แต่คนเป็นเพื่อนผม
โอ
เขาชวนให้ผมมาดูคันนี้
้ ครับ
แล้วเขาบอก option มาแล้วผมก็เลยอยากมาดูเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าพี่ไม่ซื้อ
อืม
เก้าเก้าสอง save เงินมา
อ่า
มาดูคันนี้ก็ได้
ใช่พี่
เจ๋งดีแล้วเขาบอก
ตัวนี้
option เยอะมากคันนี้
สวยมากพี่ แล้วพี่ผมบอกเลยนะ
อืม
พวกรถไฟฟ้าเนี่ย
อืม
ขับ ถ้าพี่ขับรถเครื่องสันดาปมาแล้วพี่มาขับไฟฟ้านะ
อ่าฮะ
แม่งคนละอารมณ์จริงๆนะสำหรับใครที่ดูนะขับเครื่องสันดาปนะ ผมอยากบอกเลยว่าเครื่องสันดาปเนี่ยมันต้องรอรอบ อ่า เวลาเหยียบเนี่ยมันต้องรอรอบให้รอบมาเพื่อม้ามันออกมา
อ๋อ
แต่ถ้าไฟฟ้าปุ๊บกดปุ๊บติดตีนเลยออกพุ่งเลย
อืมอืมอืม อืม
ฉะนั้นไฟฟ้าเนี่ยอย่างพวกนี้ออกตัวเนี่ยอันนี้ สี่จุดหก วินะพี่ศูนย์ถึงร้อย
เฮ้ย อย่างนั้นเหรอ
สี่จุดหก วิ คือกดไปแบบกล้องเงิบเลยอ่ะ พี่จะบอกเลยนะ
อืม
ขับไปเนี่ยจะเสียนิสัยนะ
อ่าฮะ
คือแม่งมุดแบบเร็วมาก ช่องไม่นิดเดียวแบบฉีกได้เลย
อืม ภายนอกมันก็มีความแตกต่างก็สีนี้โอ้โหชอบมากไปดูข้างในว่ะ
ใช่ ไปดูข้างในดีกว่าพี่
ไป
ไป
โห เวลมาอยู่ในนี้นี่มันเจ๋งมากเลยนะ
ข้าง เหมือนเหมือนขับยันแม่เลยนะพี่นะ
เออ
ดูแล้วแบบแม่งอะไรไม่รู้เต็มไปหมดนะฮะหน้าจงหน้าจอนี่ฝั่งคนนั่งนี่ก็ยังมีจอนะฮะดูบอกสเตตรง status นะครับพี่
โอ้โห อ่า หน้าจอเป็น full digital เลยนะ
ใช่ก็
นี่จอโหใหญ่แล้วนี่มี
จอย่อยอีก
คันนี้มีจอพิเศษนะ passenger seat ตรงนี้
อ่า มันให้
งั้นคุณกดได้ป่ะลองดูดิ
ไอ้ touch screen ได้พี่ไม่ธรรมดา
<laughs> เฮ้ยมันเจ๋งว่ะอืม
โคตรหล่ออ่ะ
อืมอืม
คือมันให้ความรู้สึกว่าไหนๆว่าทำรถไฟฟ้าออกมาแล้วมันจะต้องแบบให้ความรู้สึกล้ำอ่ามันต้องดูล้ำสมัย
อืม อืมเฮ้ยล้ำจริงล้ำจริงยอมรับ
นะ
ล้ำจริง
หล่อสปอร์ตล้ำหน้ารักสิ่งแวดล้อมด้วย
มีมีปุ่มนี้ โอ้โหมีปุ่มนี้เหมือนเดิมเหมือน Porsche เลยเว้ย
แหมดูพี่บิดบิดแล้วผมคิดอย่างอื่นเลยนะฮะ
เออ
<laughs> ผมหมายถึงว่าพี่เวลาบิด volume ไงเพราะพี่โลดเป็นกูรู
<laughs> จูนมือถือ
เออจูนนะเครื่องทรงเครื่องเสียงแหม
เฮ้ยแล้วผมตะกี้ผมลองกดเล่นดูผมชอบมากนี่ touch screen นะแต่กดไปปุ๊บนี่แม่งเหมือนกับกดปุ่มจริงว่ะแล้วที่สำคัญเนี่ยเห็นป่ะมันมี
ใช่
ambient เนี่ยเราเปลี่ยนไฟ
อ่าเปลี่ยนไฟได้ นี่ดูนี่มีแสงในนี่มีคอนโซลคอนโซลนี่ข้างๆพี่ก็สีด้วยนะ
เออเออเฮ้ย เฮ้ยเท่ว่ะเท่ยอมรับ
เท่ว่ะ ผมให้ว่ามันเป็นความรู้สึกสปอร์ตพี่คือคนที่แม่งขับรถ
อืม
Porsche เนี่ยต้องบอกว่าคนที่ชอบ
อืม
Porsche คือคนที่ชอบความเรียบหรู
อืม
แต่มีความเป็นแบบ performance
อืม
อ่าต้องการ performance ที่แบบซิ่งด้วย
อืมอืมอืม
มันจะไม่เหมือนแบบ Ferrari Lamborghini มันจะดูแบบต้องการความแรงเป็นหลัก
อืม
ความเรียบหรูมันไม่ได้อ่าแต่ Porsche นี่จะดูแบบเท่ๆคลาสสิกแต่แรงกูก็ได้สปอร์ตก็ได้ฉะนั้นผมมองว่าพอมาทำเป็นไฟฟ้าเนี่ยคนที่มันจะเล่นจากเครื่องยนต์มาเล่นไฟฟ้าเนี่ยเสน่ห์ของ
อืม ใช่
Porsche บางอย่างจะหายไปคนที่มาเล่นไฟฟ้านี่ก็แอบวัดใจเหมือนกันนะ
อืมอืมอืม เออ
เออว่าเฮ้ยแม่งไฟฟ้ามันจะโอเคเปล่าวะนะฮะอยู่ๆเล่นเครื่องสันดาปมาอย่าง
อืม
plug-in hybrid เราก็ยังรู้สึกโอเคเพราะมันสลับเครื่องกันได้แต่พอมันเป็นไฟฟ้าเนี่ยแล้วผมอยากบอกเลยว่า
อืม
Porsche จะบอกว่าจะทำ nine one one เป็นไฟฟ้าเนี่ยรุ่นสุดท้ายเพราะเขากลัวว่าเสน่ห์ของ Porsche มันจะหายไป
อ๋อ
ต้องมาลองดู feedback ว่าทำไฟฟ้าออกมาแล้ว
ต้องยอมรับ
taste ของ Porsche ยังอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวก็ต้องมาดูกันมาปรับกันแล้วผมเชื่อว่าอันเนี้ยเป็นก้าวแรกของ
อืม
Porsche ที่มาทำนะฮะ
อืมแต่ส่วนตัวไอเดียความรู้สึกผมเนี่ยเข้ามาเห็นในนี้เนี่ย มันก็ดึงดูดได้ใช้ได้นะโอ้โหแม่งอ่ลังการจริงทำให้บางทีคนเขาอาจจะเปลี่ยนใจได้
อาโอเค ครับ
ผมติอย่างเดียวรถรุ่นเนี้ยคือแม่งไม่ชอบหน้าแม่งว่ะแต่ตูดแม่งชอบหน้ามันดูมันยังไม่ค่อยใช่
ครับพี่ อ๋อ อ่า
Porsche อ่ะ
อ๋อใช่เนี่ยผมบอกว่ามันมีความด้วยความล้ำสมัยเนี่ยกับเสน่ห์ของ
เออ อืมอืมอืม
Porsche เนี่ย
อืม
Porsche จะทำยังไงให้กลิ่นอายของ Porsche ยังอยู่
อืมอืมอืม
แต่ว่าก็ต้องทำเป็นไฟฟ้าให้ได้
ครับ
เพราะว่าราคาตัวนี้มันเจ็ดกว่า ถ้าเทียบกับ
อืม
Panamera พอๆกันนะที่เป็น plug-in hybrid อ่ะคนมันก็จะไปเล่น
อ๋อ
Panamera ดีกว่าไหมมันก็ชั่งใจเหมือนกันผมเชื่อว่า
อืมอืม
Porsche ก็คงรอดู feedback แล้วค่อยไปพัฒนาต่อนะแต่ผม
เป็นไปได้ไหมว่าเขาเลยทำราคาไม่แรงเท่าไหร่
ถูกครับจริงนะเพราะว่าเขาต้องทำให้คนมันลองนะเพราะคนกลุ่มแรกสำคัญนะถ้าใช้แล้วพวกนี้ก็คือจะมาเป็นฐานเสียงให้กับ Porsche ในอนาคตได้นะครับในการพัฒนาต่อแต่ผมเชื่อว่าอันเนี้ยเป็นก้าวแรกที่
อืม
Porsche ทำออกมาได้ดีเกินคาด
แต่เจ๋งจริงต้องยอมรับนะว่าถ้าคุณออกมาเนี่ย
อ่า
รับรองว่าเก้าอี้ข้างนี่ของคุณเนี่ย จะไม่ค่อยว่างเลย
เจดโด
คุณต้องเข้าใจตรงนั้น
<laughs>
มั่นใจของความเป็น Porsche
ครับเวลาขับออกกลางคืนที่บ้านไม่รู้ด้วยนะเงียบจริง
โอเค เยี่ยม
<laughs> เวลามันไม่รบกวนชาวบ้านเขาแหม
เฮ้ยเรามาคุยกันทีไรนี่
ผมคิดถึงสิ่งแวดล้อม ทำไมพี่เราคุยในสิ่งดีๆให้สาระ
โอเค
ครับพี่ก็หวังว่าคนที่แบบว่ามาดูนะผมเชื่อว่าอันนี้เครื่องเสียงเขาให้เป็นบอสมาด้วยนะ
งั้น อืม บอส
อ่าฉะนั้นผมคิดว่าอันนี้ก็ค่อนข้างจะครบแล้วนะครับ
อืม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 
ก็อยากให้มาลองดู
เฮ้ยเฮ้ยยังไม่ครบ
อ่ะ
ทำธุรกิจผมเนี่ยผมทำให้เครื่องเสียงดีกว่านั้นได้อีก
อ๋อทำได้อีก
ถอดได้ถอดได้เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยว้ว่ากัน
พระเจาอ่าเพราะในอนาคตผมคิดว่าเรื่องของเสียงเรื่องของอะไรเนี้ยอาจจะต้องมาดูนะฮะ
อืมอืม โอเค
อ่า
อ่าครับทุกท่านครับแล้วนี่ก็คือ รถ Porsche Taycan นะครับซึ่งคิดว่าน่าจะมีสาระให้ทุกท่านชมนะครับ
อ่า
แล้วต้องขอขอบคุณน้องเวลมาก
โอ้ยินดีครับ
นะครับเจอกันอยู่บ่อยๆนะครับ
อ่า
ติดตามช่องคุณอยู่นะครับแล้วก็อ่ะฝากนิดนึง
ครับ ก็ฝากนะครับถ้าใครติดตามเกี่ยวกับรถไฟฟ้ารถไฟฟ้าหรือบิ๊กไบค์ชอบเนี่ยก็เข้าไปติดตามในช่องได้แล้วผมบอกเลยว่ารถไฟฟ้ามันเป็นเทรนด์ของอนาคตนะสิ่งมันเป็นของใหม่ที่เราต้องการความรู้ความเข้าใจอีกเยอะนะฮะก็ไปติดตามในช่องได้ครับผมก็จะเอาสาระดีๆมานำเสนอฮะ
อืมอืม อืมอืมอืม ใช่ อืม ครับ ครับก็ฝากนะครับถ้าเกิดคลิปนี้ชอบนะก็ฝากกดไลค์นะครับแล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะครับวันนี้ผมกับเวลขอลาไปก่อนนะครับทุกท่าน
เย่ครับ
ครับสวัสดีครับ
เย้สวัสดีครับ